อือหือ
พร้อมยังครับ
อือหือ
กี่วิบอกก่อน
ไม่เกิน30นาที
อ๋อ30 นาทีมันครึ่งชั่วโมง
ยังไม่ถึง
ไม่ใช่30 วิหรือเปล่า
ยังไม่ถึง30วิ
โอเค โอเค ready go
อื
<laughs>
ม อืมอืมอืม
เขาจะเล็งก่อนนี่นี่นี่ กี่วิแล้ว พี่กรณ์จะทำได้ไหมก็เกิดทำได้ไหม
เร็ว
เร็วมากเลย ได้ไหม
ท่อนสามไม่ต้องท่อนสองเลย ท่อนสามไม่ต้องทำท่อนสองอะไรอีกอะ เสร็จแล้ว
โอ้โหเก่งจังเลยไหนหมุนโชว์ดิ ว้าว